แห่ส่งกำลังใจนางเอกดังช่องเจ็ดเข้าโรงพยาบาลด่วนหลังตรวจพบอาการป่วย เรียกได้ว่าแฟนคลับแห่ส่งกำลังใจกันเป็นจำนวนมาก หลังเพจ Facebook ซี เอช เจ็ด เอช ดี Drama Society ได้โพสต์ภาพให้กำลังใจนางเอกสาวพิงพลอย ปภาวดีเข้าโรงพยาบาลพิงพลอย ปภาวดีด้วยอาการกล้ามเนื้อคออักเสบแบบเฉียบพลันและในเวลานี้กำลังอยู่ในช่วงพักฟื้นของเจ้าตัว โดยมีอาการที่ดีขึ้นตามลำดับพร้อมพูดถึงอาการของนางเอกสาวว่าเครื่องหมายสี่เหลี่ยม Get Well Soon มาร่วมส่งกำลังใจให้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมพิงพลอยปภาวดีที่เข้ารับการรักษาอาการกล้ามเนื้อคออักเสบแบบเฉียบพลัน ขณะนี้พักฟื้นอยู่ที่โรงพยาบาลและหนึ่งในนั้นก็คือพระเอกหนุ่มยูโร ที่ได้เข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจถึงสาวพิงพลอยว่าโอโองานนี้ทำเอาด้อมยูพิงแห่แซวกันสนั่น และหนึ่งในนั้นก็คือพระเอกหนุ่มยูโรที่ได้เข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจถึงสาวพิงพลอยว่าโอโอ งานนี้ทำเอาด้อมยูพิงแห่แซวกันสนั่น